ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA Summer League ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์ครับ ลงสนามแค่ สอง คู่เท่านั้นครับ โดยหยิบยกมาทั้ง สอง คู่ คู่แรกลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับตีสามครึ่งเจอกับ แอล เอ Lakers ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นการพบกันระหว่างสะพานทอง Golden State Warriors เจอกับ San Antonio Spurs ครับตอนตีห้าครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่นี้ครับสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับก็ผิดพลาดไปทั้งสองคู่ต้องกราบขออภัยแฟนๆในกลุ่มด้วยครับ โดย หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ครับเป็นเกมเปิดสนาม NBA Summer League ครับซึ่งผมวิเคราะห์ทั้งสองคู่ไปในแนวสกอร์สูงครับแต่เล่นไปเล่นมาครับคู่แรกไมอามี่ฮีทครับเจอกับสเปอร์ครับสกอร์ค่อนข้างต่ำมาก โดยไมอามี่จบไปด้วยสกอร์ แปดสิบสอง ต่อ หกสิบเก้า ครับเอาชนะสเปอร์ไปได้ สิบเอ็ด แต้ม แต่ไม่สามารถข้ามฟากราคาเปิดสูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้ครับ ก็ผิดพลาดไปในคู่แรกครับ ต่อมาในคู่ที่สองครับ Golden State Warriors ครับในชุดดาวรุ่งดวลกับ แอล เอ Lakers ในชุดผู้เล่นดาวรุ่งทั้งคู่ครับซึ่งออกสตาร์ทมาค่อนข้างจะต่ำมากในควอเตอร์แรกครับทำกันได้แค่ สามสิบ คะแนนเท่านั้น แม้ในช่วงควอเตอร์สอง ควอเตอร์สาม และสี่ครับทั้งสองทีมพยายามเร่งสกอร์มากขึ้นครับแต่สุดท้ายก็จบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไม่สามารถข้ามฟากราคาเปิดสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด โดยการแข่งขันในวันนี้ครับลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับเจอกับ แอล เอ Lakers ตอนตีสามครึ่ง โดยไมอามี่ครับนำโดยเพียร์ลาเซนครับแคสเปเรสจาคูซิโอนิส เคเชตจอห์นสัน วาดิสลาฟโกดิน แล้วก็เคเลนแวร์ครับ ส่วน แอล เอ Lakers ครับ ก็นำโดยทางด้านรอนนี่เจมส์ครับลูกชายของเลบอนเจมส์ครับซึ่ง line-up ในเกมแรกครับเจเจริดดิกครับส่งทั้งดอลตันคเนตครับดีเจสจวต จาดอนกอร์ดอนครับเทรจามินสันและโคสไวเดอร์เป็นผู้เล่นตัวจริงครับส่วนในชุดที่สองก็มีทางด้าน อาร์ เจ เดวิสครับพวกไทจอห์นสันอีธานเทเลอร์ไดรูสเบียสลีย์ครับก็เดาผู้เล่นค่อนข้างยากนิดนึงครับสำหรับ แอล เอ Lakers ครับแต่อย่างไรก็ตามครับดูมิติเกมรุกเกมรับของผู้เล่นดาวรุ่งไมอามี่ฮีทในเกมเปิดสนามทำได้อย่างดีเยี่ยมครับ เกมนี้ก็ไม่แปลกใจครับทุกสำนักมองว่าไมอามี่เป็นต่อทางด้านเลเกอร์สอยู่ประมาณ สี่ แต้มแม้รายชื่อผู้เล่นจะดูไม่ได้เหนือกว่าก็ตามครับแต่ผมเห็นด้วยไปทางฝั่งลูกบอลไฟ ส่วนคู่ที่สองครับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ครับดวลกับทางด้าน San Antonio สเปอร์ครับ โดยทางด้านวอริเออร์ครับนำโดยทเรนอาร์มสตรองครับจูสเบอร์นาร์ด วิลริชาร์ดครับส่วนฟอร์เวิร์ดเป็นแจ็คสันโรครับเซนเตอร์เป็นมาเควสโบเดน ส่วนสเปอร์ครับนำโดยดราฟอันดับสอง สองพันยี่สิบห้าไดแลนฮาร์เปอร์เป็นตัวนำทีม เสริมด้วยจาเมียเนลสันจูเนียร์ คาร์เตอร์แบรนด์ครับอิบราฮิมเดียโลและนาธานเมนซา โดยในเกมแรกครับสเปอร์ก็เล่นไม่ดีเท่าไหร่ครับ ผู้เล่นของสเปอร์เองครับก็มีทั้งทางด้านเดวิดโจนส์เฮริสันอินแกรมด้วยครับแล้วก็เด็กสเตอร์เดนิส เป็นตัวดาวรุ่งที่น่าสนใจครับ และเทียบกันแล้วในเกมนี้ครับถ้าไดเลนฮาร์เปอร์เองได้ลงสนามจำนวนนาทีมากหน่อยครับน่าจะพอสู้กับวอริเออร์ได้โดยสื่อต่างประเทศทุกสำนักเปิดเรทมาค่อนข้างแปลกให้สเปอร์ต่อประมาณหนึ่งแต้มแม้ในเกมแรกจะเล่นไม่ดีก็ตาม วันนี้ผมไปตามน้ำต่อดีกว่าครับสเปอร์น่าจะเฉือนชนะวอริเออร์ได้ เจ็ดกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ชอบบาสต่อทั้งคู่ครับมีลงสนามสองคู่ คู่แรกไมอามี่ฮีทครับในเกมซัมเมอร์ลีกมักทำได้ดีเสมอครับสี่แต้มน่าจะข้ามฟาก ส่วนอีกหนึ่งคู่ขอเลือกผู้ชนะเป็น San Antonio สเปอร์ครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ